สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาพบพ้อกับแม่น้องวุ้นคนผู้หายใหญ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็อยู่ในครัวคือเก่าจ้ะอยู่ในครัวก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิมาเฮ็ดอีหยังสู่พี่น้องกินกันจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าสำหรับเมนูของแม่น้องวุ้นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็สิ ก้อยไข่มดแดง ขั่วจีซ้อนเนาะค่ะเนาะ ขั่วจีซ้อนแล้วก็ นี่ค่ะ ไข่เจียวไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะ แม่นุ่นก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมอีหยังไว้ทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ ค่ะ ผักเฮาก็สิกินกับบักแข้งเนาะค่ะบักเขือพวงจ้ะไปจ้ามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันไปนำกันเลยก่อนเลยเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า จ้าแม่น้องวุ้นก็สิตีไข่ก่อนเนาะค่ะเนาะตีไข่ปรุงไข่ก่อนจ้า ซอสฝาเขียวค่ะ ชูรสจ้ะ รสดีนะคะเนาะ ตีให้เข้ากันจ้ะ ไข่เจียวไข่มดแดงนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะ จ้ะตีไข่เรียบร้อยแล้ว ใส่ต้นหอม จักหน่อยนะคะเนาะ จ้า จ้าเฮามาทอดไข่เจียวไข่มดแดงกันเลยเนาะจ้าเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้ตั้งน้ำมันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำมันก็ร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเทไข่เฮาลงเลยจ้ะ เคยกินบ่จ้า ไข่เจียวไข่มดแดงจ้า ไข่เจียวไข่มดแดงนะคะเนาะ ลองเฮ็ดกินกันเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ไข่เจียวไข่มดแดงของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นกันเลยเนาะค่ะเนาะ แตกจ่อยจ้ะ แตกบ่เป็นหยังจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเมนูแรกของเราก็คือ ไข่เจียวไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะนี่จ้า เดี๋ยวไปต่อกันเมนูที่สองเลยจ้ะขั่วจีซ้อนเนาะค่ะเนาะ จ้าเฮาก็มาต่อเมนูที่สองของแม่น้องวุ้นเลยเนาะค่ะเนาะ เมนูที่สองเฮาก็สิขั่วกุดจีซ้อนจ้ะ นี่ค่ะ ขั่วกุดจีซ้อนเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมีใบมะกรูดมื้อนี้บ่มีหัวจิงไข่เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นหัวตะมาตะบานยังบ่ทันได้ไปตลาดก็เลยมีแต่ใบมะกรูดก็ใส่ได้คือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาลงมือขั่วกันเลยจ้า แม่น้องวุ้นก็สิหยอดน้ำมันนิดนึงเนาะค่ะเนาะพอให้มันไอ้ กรอบเนาะค่ะเนาะ ยามเฮาบ่ได้ทอดเด้อจ้ะเฮาคั่ว จ้ะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฮาก็สิใส่กุจีซอสลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูดกับกุจีซอสลงไปเลยจ้ะ จ้า คนกันเลยจ้ะ ปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะ รสดีค่ะ ชูรสจ้ะ เกลือนิดนึงนะคะ แม่น้องวุ้นมีใบหัวจิงไคแห้งอยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะก็สิใส่ลงจักหน่อยเพราะให้มันหอมจ้ะ นี่ คนเลยจ้ะ ได้แล้วค่ะสำหรับขัวกุจิซ้อนของเฮาเนาะค่ะเนาะเอาขึ้นกันเลยจ้ะ นี่ค่ะขัวกุจิซ้อนฮ้อนๆของเฮาเนาะค่ะเนาะก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก้อยไข่มดแดงกันต่อเลยจ้า จ้าก็สิมาต่อที่เมนูสุดท้ายของเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ เมนูสุดท้ายของเรานี่จ้ะ ก้อยไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ ใส่ไข่มดแดงลงไปเลยจ้ะ ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็หอมแดงที่เฮาหั่นไว้เนาะค่ะลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้เฮาสิกินอาหารชั้นสูงกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะไข่มดแดงคืออาหารชั้นสูงเนาะ นี่ค่ะ มะนาวจ้า ข้าวคั่วจ้ะ ชูรสจ้ะ สูตรของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะ แล้วแต่ใครเสียไปทำตามเนาะค่ะพริกป่นจ้ะ แม่น้องวุ้นก็หั่นพริกสดใส่น้ำแล้วด้วยจ้ะ 2-3 หน่วย พริกสดลงไปนะคะเนาะ พริกป่นลงไป ใส่รสดีนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาติเนาะค่ะเนาะ หลายคนอาจสิบ่ใส่แล้วจะว่าสูตรแม่น้องวุ้นใส่จ้ะนิดนึง ตามด้วยเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาจ้า ชูบ ถึงใส่หลายเด้อค่ะเดี๋ยวมันสิเค็ม ชูบ นี่ค่ะที่เด็ดของแม่น้องวุ้นคือสูตรแม่น้องวุ้นคนเดียว น้ำปลาแดกจ้ะ นี่ค่ะ นี่ ที่เด็ดเนาะค่ะเนาะ หลายบางคนอาจสิบ่ใส่จ้ะแต่ว่าแม่น้องวุ้นใส่เด้อจ้ะ แม่น้องวุ้นคนผู้หายมากินปลาแดก เฮาคนกันเลยจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ก้อยไข่มดแดงของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ เมนูง่ายๆค่ะ ก็บ่ได้เฮ็ดยากค่ะเนาะ เป็นอาหารที่เอามาจากไอ้ตลาดเนาะค่ะตลาดดงแล้วแน่งที่แม่น้องวุ้นไปซื้อไอ้มาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ลุงป้าน้าอาเบิ่ง ซื้อมา กินเพราะว่าอยู่กรุงเทพมันหาซื้อยากหากินยากเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก้อยมดแดงค่ะเป็นตาแซ่บบ่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นขออนุญาตซิมเบิ่งสักหน่อยก่อนนะคะเนาะ แซ่บแล้วค่ะ แซ่บมากเลยแล้วเราแต่งใส่จานเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวควรใส่จานเสิร์ฟงามๆกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับก้อยไข่มดแดงของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ พอเติมอันนี้อีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยังสิอยากออกเข้มอยู่ เรียบร้อยค่ะก้อยไข่มดแดงนะคะเนาะ ตักเลยค่ะ นี่ สูตรนี่สูตรแม่น้องวุ้นใส่น้ำปลาแดกด้วยจ้าเด้อบางคนก็อาจสิบ่ใส่ แต่ว่าแม่น้องวุ้นใส่คนผู้ให้มากินปลาแดกจ้ะ นี่ค่ะ ซื้อนี่บ่หน่อยบาทเด้อจ้านี่ <laughs> แต่ว่าก็ซื้อคือเก่าอยากให้ลุงป้าน้าอาได้กินน้ำกันเนาะค่ะเนาะเทิงไอ้ปูเพิ่นไปแย่มากเลยจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยทั้ง3เมนูแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก้อยไข่มดแดงจ้ะนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จ้าสำหรับเมนูของแม่น้องวุ้นมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมีก้อยไข่มดแดงค่ะ แล้วก็ไข่เจียวไข่มดแดงแล้วก็ขั่วกุจิซ่อนผักของเฮาก็มีบักแข้งที่เอามาจากบ้านสวนของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่น้องวุ้นมาฮอดหมู่บ้านก็ยังบ่ทันได้ไปตลาดก็สิบ่ทันมีผักหลายปานใดจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จทุกเมนูแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้า ค่ะเมนูของเราก็เรียบร้อยเมื่อทุกเมนูแล้วเนาะค่ะว่าสิเป็นก้อยไข่มดแดง ไอ้ทอดไข่มดแดงใส่ไข่เนาะค่ะเนาะหรือสิเป็นขั่วกุจิซ่อนก็แล้วเมื่อทุกอย่างแล้วเนาะค่ะเนาะทั้ง3เมนูเนาะค่ะเนาะมีแต่สิไปกินกันเลยค่ะบัดนี้อย่าลืมเด้อค่ะสำหรับลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆคนใดอยากให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดเมนูอีหยังก็แนะนำเข้ามาได้เด้อจ้าเด้อเพราะว่าช่องของแม่น้องวุ้นก็คือพากินพาเที่ยวก็คือเฮ็ดเกี่ยวกับแนวกินและท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมนะคะที่สิลืมบ่ได้เลยอีหลีก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ